แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความ ซี อี โอ สำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Saab JAS สามสิบเก้า Gripen รีวิวสเปค และคุณสมบัติ จำนวน แปดร้อย คำโดยไม่มีหัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูด และปิดท้ายด้วยการขอให้สมัครสมาชิกรวมถึงการแนะนำช่องในภาษาไทย Saab JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่มัลติโรที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัย และตอบสนองต่อสถานการณ์ทางยุทธวิธีที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นผลงานจากประเทศสวีเดนที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย และมีต้นทุนการใช้งานที่คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคนี้ Gripen สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าอย่างมาก ทั้งในด้านโครงสร้างเครื่องยนต์ระบบเรดาร์และอาวุธทำให้มีความพร้อมในการต่อสู้ที่ครอบคลุมทุกมิติทั้งการโจมตีทางอากาศและภารกิจทางบก เครื่องยนต์ใหม่ จี อี เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี ที่ติดตั้งในรุ่นนี้สามารถให้แรงขับสูงสุดถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์พร้อมความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องเปิดเครื่องยนต์เร่งความเร็วแบบ Afterburner ซึ่งช่วยให้เครื่องบินมีระยะการบินที่ไกลขึ้น และลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูความเร็วสูงสุด สามารถทำได้ถึง Mach สองจุดศูนย์ และระยะการบินราว สี่พัน กิโลเมตรเมื่อเติม เชื้อเพลิงภายนอกถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ในกลุ่มประเทศที่ไม่ได้ผลิต เอฟ สามสิบห้า หรือ ซู ห้าสิบเจ็ด การอัปเกรดในระบบอาวุธของ Gripen ปี สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่น ไม่แพ้กัน สามารถติดตั้งอาวุธได้มากถึง สิบ จุดรวมถึงขีปนาวุธ อากาศสู่อากาศ ไอ ไอ เอส ที และ มี ที อาร์ ที่มีระยะยิงไกลมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร รวมถึงขีปนาวุธครูซ เค พี ดี สามร้อยห้าสิบ ที่ใช้สำหรับภารกิจโจมตีเป้าหมายทางบก ด้วยความแม่นยำสูงการควบคุมอาวุธและการล็อกเป้าหมายถูกจัดการผ่านระบบเรดาร์ ดี ซี เอ Raven อี เอส ศูนย์ห้า ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้มากกว่า สองร้อย กิโลเมตร และติดตามได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ระบบนี้ยังรวมการรบอิเล็กทรอนิกส์ อี ยู ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรูหรือเบี่ยงเบนขีปนาวุธนำวิถีอีกด้วย ในด้านห้องนักบิน Gripen รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยอย่างเต็มที่ด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่หลายจอที่เชื่อมโยงข้อมูลจากระบบต่างๆแบบเรียลไทม์นักบินสามารถใช้การควบคุมผ่าน HOTAS Hands on Throttle and Stick ซึ่งช่วยให้ควบคุมเครื่องบินได้ง่ายและรวดเร็ว โดยไม่ต้องละมือจากปุ่มควบคุมหลักการออกแบบนี้ยังช่วยลดภาระงานของนักบินในภารกิจที่ซับซ้อน และเพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์คับขัน ระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์ สิบหก และระบบ เอ ไอ สำหรับการประมวลผลสถานการณ์สนามรบแบบอัตโนมัติได้กลายมาเป็นมาตรฐานในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ช่วยให้นักบินสามารถวิเคราะห์และตอบโต้ต่อเหตุการณ์ได้รวดเร็วกว่าที่เคยความสามารถในการทำงานร่วมกับเครื่องบินรบอื่นและยูนิตภาคพื้นดินทำให้ Gripen เป็นหัวใจของปฏิบัติการทางอากาศที่มีความยืดหยุ่นสูง นอกจากความสามารถทางทหารที่โดดเด่นแล้ว Gripen ยังมีจุดแข็งด้านต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างมาก โดยสามารถปฏิบัติการจากรันเวย์ระยะสั้นหรือแม้แต่ทางหลวงได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีการบำรุงรักษาสามารถทำได้รวดเร็ว และใช้ชิ้นส่วนน้อยกว่ารุ่นอื่น ส่งผลให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัด สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า Gripen ปี สองพันยี่สิบหก ยังเป็นที่นิยมในตลาดโลก โดยมีหลายประเทศกำลังเจรจาเพื่อจะซื้อหรือร่วมผลิตในระดับท้องถิ่น รวมถึงไทย ที่มีความสนใจในเครื่องบินรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุผลด้านความคุ้มค่าและความสามารถรบที่ครอบคลุมการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Saab ยังเป็นสัญญาณว่า Gripen จะยังคงพัฒนาและพร้อมรับมือ